สวัสดีในช่วงมืดค่ำแบบนี้กันหน่อยนะครับมีข่าวสารของบรูโน่ กิมาไรส์มาพูดถึงนะครับมีรายงานบอกว่านิวคาสเซิลครับถูกบีบที่อาจจะต้องขายบรูโน่ กิมาไรส์ออกไปก็ได้นะ รายงานข่าวล่าสุดจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่านิวคาสเซิลมีความจำเป็นที่ต้องระดมทุนเพื่อการเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างจริงจังโดยบรูโน่ กิมาไรส์กองกลางชาวบราซิลคนนี้ครับอาจจะเป็นคนที่ต้องย้ายออกก็ได้นะครับ ในรายละเอียดครับบอกว่านิวคาสเซิลภายใต้การบริหารของ Public Investment Fund ครับกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียนั้นน่ะมีแผนการที่เสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้อย่างหนักเลยแต่การจ่ายอย่างหนักในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทำให้สโมสรต้องหารายรับเข้ามาก่อน นิวคาสเซิลไม่ปิดโอกาสขายหนึ่งในนักเตะตัวหลักของทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับและมีโอกาสที่จะเป็นบรูโน่ กิมาไรส์กองกลางทีมชาติบราซิลที่มีค่าฉีกสัญญาระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะ ปัจจุบันเราต้องบอกว่ากิมาไรส์ครับได้รับความสนใจจากหลายสโมสรเลยไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้ ลิเวอร์พูล เชลซี แมนยู รวมไปถึงสองยักษ์ใหญ่จากสเปนก็คือเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาที่กำลังจับตามองสถานการณ์ของบรูโน่ กิมาไรส์อย่างใกล้ชิดและคาดว่าอาจจะมีการยื่นข้อเสนอเป็นตัวเลขที่สูงในระดับหนึ่งนะครับแต่คงสูงไม่ถึงค่าฉีกสัญญาก็ได้นะครับ ทีมงานของเอ็ดดี้ฮาวครับกุนซือของนิวคาสเซิลเนี่ยมีแผนที่จะเสริมทัพ สามถึงสี่ คนเลยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ตำแหน่งที่ต้องการก็คือเซนเตอร์แบ็กกองกลางกองหน้าและจะมีผู้รักษาประตูด้วยครับหลังจากนิกโป๊ปมือหนึ่งเนี่ยบาดเจ็บพักไปนานพอสมควรโอ้โหเอาละสิครับ เป็นประเด็นจนได้ครับสำหรับบรูโน่ กิมาไรส์ครับมีสิทธิ์ที่จะย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับถ้าหากว่ามีทีมไหนสนใจยื่นข้อเสนอหนักๆเข้ามาเนี่ยนิวคาสเซิลก็พิจารณาที่จะปล่อยตัวออกจากทีมไว้เหมือนกันนะครับ โอ้นะฮะโอ้โหน่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับ สถานการณ์ของบรูโน่ กิมาไรส์นะครับผม ทุกคนนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับกองกลางรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับค่าฉีกสัญญาระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์ค่อนข้างจะสูงเอาการพอสมควร